เราไม่รีรอเอาตู้ฟรี10 ครั้งกันเลย ตู้เนี่ยผมยังไม่มีอยู่แค่2ตัว step แรกก็เกลือแล้วปะวะ เกลือเลยวะ step แรกก็เกลือไปแล้ว โอเค เรามาตู้นี้กันต่อ ทุกๆ3 step การันตีแล้วก็6 step นะ อาจจะเปิดไม่เกิน6 step ตู้นี้ เพราะว่าผมมีหลังตู้หมดแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ไปรถ ปิดไลน์ซะแล้วเฮ้ย ยัง เฮ้ย ตัวใหม่ ภาษาอังกฤษอะ มา2เลย แต่ ตัวเก่า ไปเจอจัง ฟาร์มมาจะหมดแล้วจุดฟาร์ม อ่ะ step ที่2เมื่อกี้ที่มาตัวหนึ่งมัน5/5แล้วด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดช็อตไม่ช็อตด้วย กันรันตีแล้ว ถ้าไม่ได้หน้าตู้ก็อาจจะพอเลย หลังตู้มันเลวร้ายเกินอ่ะ โอ้ย เฮ้ยกิมจอโอเค ก็ยังดีวะ พอแล้วเอาแค่นี้แหละ ตู้เอาจริงๆมันไม่ค่อยน่าเปิดเลยครับ ถ้าข้ามได้ก็ควรข้าม เดี๋ยวผมพาไปดู ที่ผมเปิดเพราะว่าแบบมันไม่มีตัวอีเวนต์อะ ID ผมอะ เนี่ยมันจะขาดตัวอีเวนต์1ตัวพอดี แล้วก็ได้กิมจอมาแล้ว ก็เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าตัวเนลเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น
นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน